สวัสดีครับผม GOLF GN นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชตั้งใจจะมาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเล่นกันเนาะนี่
เอเนจีผมล้นเหลือ
<laughs> พาเพื่อนๆไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยมาถ่ายรูปเล่นกันเนาะโอเคเจอกัน ก็เราส่งแบบ street food กันดีไหม
จัดไป
เดินไปกินไปอะไรเงี้ยน่าจะ work กว่าเดินดู
กินทุกร้าน
เคยมาเยาวราชนะชาวต่างชาติไม่เยอะขนาดนี้นะแล้วก็คนไม่แบบ ไม่ได้เดินเบียดขนาดเนี้ยเท่าที่รู้สึกเลยนะเดินไปน่ากินทุกร้านเลยกลิ่นแบบกินอาหารแบบ โชยตลอด
แนะนำหน่อยอะไรอร่อย
เมื่อกี้อยากกินหอยจ้อเมื่อกี้
ร้านไหนอร่อย อยากกินไข่เจียวเมื่อกี้ยังบอกอยากกินผัดไทย
<laughs> เจออะไร
พอเดินไปเรื่อยๆก็เปลี่ยน
ใช่ หูฉลามได้ไหมมีหูฉลาม
ไม่เคยกินหูฉลามอ่ะมันเป็นรสชาติไง
มันกรึบกรึบหยุ่ยๆเหมือนกันนะ
หยุยๆ
<laughs>
เหมือนเนื้อปลาปกติ
เหมือนเนื้อปลาปกตินั่นแหละ เอาได้ ซอสได้อะไรมาน่ะ
นี่ตลอดชีค่ะ ร้อนต้องเป่า
อ๋อ
ลืมบอกว่ามันร้อน
<laughs> เป็นไงฮะ เป่ามาเป่าปอกเอามา
พี่จำต้องลอง
อ่ะ จิ้มนะ
คำเตือนเป่าก่อน จากผู้มีประสบการณ์โดยตรงเป่าก่อนเป่าก่อน โอ้โหอย่างเงี้ยโอ้
โอ้อร่อยเนาะ โอ้
อร่อยครับ
อร่อยอร่อย
ไปหากินของต่อ
กรอบหวาน ได้กลิ่นแบบ เหมือนเขาเรียกงาดำเหรอคั่วหอมดีชอบเลย โอ้ ตอนนี้อดใจไม่ไหวหยิบกล้องตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วฮะ
จะให้ดูรูปครับทุกคนครับ
แวะหาของกินมีอยากกินปลาหมึกกัน
นี่โชว์น่ากินมาก
มาแล้ว โอ้ ติดถุงวะติดถุงอ๋อต้องละ
น้ำจิ้มให้มาถ้วยใหญ่มาก นี่ กินน้ำก่อนกินน้ำ
เออ อันนี้คือ เนื้อหมึกนะ
เนื้อหมึกนะฮะกับน้ำจิ้ม
การจิ้มน้ำจิ้มให้ถูกต้องคือต้อง
อย่างงี้เอ๊ะ
แค่นี้มันจะได้ไม่เสียรสชาติหมึก
เฮ้ยจริงเปล่า
อ้างไปเรื่อยผมไม่กินเผ็ด
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยอร่อย ชิมชิมชิม
อืม
เอาแบบแตะๆหรือว่า
นี้เลย
อย่างนี้เลย
อ๋อ
ต้องจิ้มแบบ จุ่มเข้าเลย นั่นแหละนั่นแหละ การจิ้ม
มิดหัวมิดหัว
การจิ้มไม่ได้ โอ้โห อืม อืม
เป็น
เต็มเต็ม
เต็มเต็มตีน
หยดเต็มเต็ม
เต็มตีน
อันนี้แบบราดมาเลยนะฮะแบบราดใส่มาเลย
กินอีกไหม อาจจะทำไหม
เผ็ดจริง
เผ็ดนะน้ำไม่มีแล้วนะ
โอ้ โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย ไป เดินเล่นกันต่อดีกว่าครับ มุมตรงรั้วนี่จริงๆก็เป็นมุมที่แบบเหมาะกับการ มายืนถ่ายรูปเนาะแล้วก็จะเห็นป้ายพวกป้ายไฟ เยอะแยะไปหมดเลยฮะคนที่รู้มุมเนาะก็จะมายืนตามรั้วที่เป็นรั้วสีเหลืองๆเนี่ยครับรั้วกั้นระหว่างถนนเนาะก็ถ่ายให้ได้ background ที่เป็นป้ายไฟเป็นเสน่ห์ของ เยาวราชนั่นเองนะครับ จริงๆไม่เคยกินแมงป่องมาก่อนเลยนะครับ
เฮ้ยมาแล้ว
street food อะไรเงี้ยครับไม้สองไม้นะ
มาแล้วพี่ โอ
แบบสิ่งเอ้
้ ของแท้
ย นี่แมงป่องตัวแรกในชีวิตนะฮะที่เคยกิน ลองดู
ชนกันด้วยชนกันก่อน
ตัวที่สองในชีวิตนะครับ เฮ้ยเคยกินมาแล้วอ่ะ
ขิงว่ะ
เฮ้ยทำไมงั้นน่ะ
พี่เอามาจะขาดนะขิงเขามีแล้ว
มา ลองดูขอบคุณครับ
อ๋อ
Anubis accepted his offer and spared his life.
ก็
แต่ว่าดูเหมือนไม่เหมือนตัวแรกนะพี่พี่กินเหมือนช่ำทองอะ
เฮ้ยตัวแรก
ตัวแรกอะดูพี่เจฟดูพี่เจฟ
เมื่อกี้ กรอบ
รสชาติเป็นยังไงคะ
เหมือน มันเหมือนรสชาติบางอย่างที่เราเคยกินอ่ะ
เหมือนไก่เลยพี่
เหมือน เหมือนปูนิดๆกับแมลง
ปูกับแมลงกินกัน
เออ
อ๋อ
ปูแล้วก็แมลงผสมกัน
เออ เฮ้ยเขาบอกหางมันมีพิษนะ
เฮ้ยกินเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พอกินตรงหางแล้วมัน เหมือนมีกลิ่นพิษนิดๆป่าวะคิดไปเองป่ะ
เฮ้ย
มันแบบแปลกๆหูดีนะกูยังไม่ได้กิน
โคตรรักเพื่อนเลย
อืม
อือหือ ครับ
อืม
อันนี้ one shot ปะเนี่ย คำสุดท้าย one shot
ร้าย
ตัวแรกนี่กินเซียนมาก
อืม
น่าแต่มันเหมือนเอ้ยมีเหม็นแบบ
เหมือนสาบอ่ะ
เหม็นเหม็นขมขมแบบเหมือนอารมณ์เหมือนกลิ่นแมงเหม็นแมง
แมงเหม็น
มันอะไรเงี้ย
อือหืออือหือ
อื ม อืม แปลกดีแต่กินได้ครับ
อ๋อ
แหล่งโปรตีนไหมเนี่ย
อะไรนะ
เหมือนเป็นแหล่งโปรตีนแล้วแบบ
โอ้โห
ถ้าติดปากเหมือนแบกิวอย่างเงี้ยเราต้องหาแบบนะรอดแล้วทำเป็นแล้ว
เออเออเอา
เสียบตูดผิงไฟวังวังใส่ปากรอดแน่นอนครับถ้าติดปาก
ใส่ไหมเรา
นี่อะไรอ่ะ
ใส่หมดเลยครับ
ร้านเฉานี่คืออะไรเนี่ยเฉาก๊วย
เฉาก๊วยนมสด
เขาจะกินเฉาก๊วย
ใช่เลย มีแก้วเล็กแก้วใหญ่ฮะ
อ๋อ อ่า
เฟียวป่ะ
JSIL
เฟียวป่ะนี่คนขายเฟียวป่ะ
นี่ นี่ character เดียวกับคนขายใช่ ใช่เลยเนี่ย
พี่วาดเองวันนี้เนี่ย
เนี่ย อ๋อ character ใช่เลยครับชัดเลย
ชื่อร้านว่าอะไรครับกันเอง
สุด ชื่อร้านกันเองอะครับ
พี่ชื่อกันนะฮะ
<laughs> เออ
อ๋อเราเป็นกันเอง
ไม่ถึงความเป็นกันเองของลูกค้า
เป็นกันเองนี่ต่อราคาได้ไหม หยอกหยอก อ๋อเติมได้เลย พี่พูดเองนะ
<laughs> อันนี้คือ ดูรออย่างใจจดใจจ่อ
เนี่ย
ฮะถือให้ก่อนดิ
นะ
เอาละ นี่รสชาติร้านนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
เนี่ยเหรอ
นมแบบนัวๆเลย
นี่มัน
อ๋อ
เฉาก๊วยนมสดเลเวอร์
สั่งทุกคนเลยไหมเนี่ย
เออ
อร่อยอร่อยอันนี้ดีนี่ก็ดีนะใส่ วุ้นมะพร้าวด้วยกับตัวเฉาก๊วยด้วย
แต่ เมื่อวานเราไม่ได้กินนมแม่นะหรือว่านมผู้ใหญ่ นะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อวันนี้ก็เลยมากิน
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่กินไม่กินอะไรทั้งนั้น
ช่องแบน
เออโดนแบนไหมเนี่ย
โดนแน่นอนต่อไปก็
คัดออกคัดออก
ตัดใส่แน่นอนตรงเนี้ย ภารกิจต่อไปพี่อยากถ่ายรูปให้น้องซอสอะกับรถตุกๆเราไปหารถตุกๆถ่ายรูปป่ะ
กับรถตุ๊กๆโอเค
ไป
ลุยลุย
เอาเด้อ
แต่ว่าไม่
แต่หนูว่าของที่ควรพกมาเยาวราชเลยอะ
อืม
คือพัดลม
พัดลม พัดลมกับทิชชู่เช็ดเหงื่อ
อารมณ์อยู่
ใช่
ใช่ จุดจอดรถตุ๊กๆอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะลองขอพี่เขา ถ่ายรูปให้น้องซอสเป็นนางแบบถ่ายรูปรถตุ๊กๆดูว่า จะได้รูปมาแบบไหนเนาะขอฝากเลย เลย
Okay, let's.
ย่า กลายเป็นว่า กล้องดิจิตอลนะครับ เอามาแทบไม่ได้ใช้เลยฮะเพราะว่าใช้กล้อง DSLR อย่างเดียว เดี๋ยวจะลองใช้นี่เล่นดูแล้วกัน
ตอนนี้ก็สับมาใช้โหมด กล้องแบบแมนนวล
ใช่ครับกล้องนี้ A630 นะครับย้อนยุคนิดนึงนะฮะ
โอ้ปีไหนครับเนี่ย
กล้องดิจิตอลนี้กล้องเหมือนเราเคยใช้กันตอนเด็กๆเลยครับซื้อไว้นานแล้ว
อ่า
ไม่ได้ซื้อแบบที่แบบมือสองอะไรนะอันนี้คือมือหนึ่งแต่ว่าเก็บไปที่บ้านนานมาก
อ่า วันนี้เลยเอามาปัดฝุ่นซะหน่อย
ๆตั้งแต่ผมอายุแบบเลขหลักสิบอะหลักหนึ่งอะ
นะ อ่า
ยังเก็บไว้อยู่
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ <laughs> ไม่พูดไม่เอาไม่พูด
<laughs> ไปเราไปถ่ายรูปดีกว่า ถ่ายรูปดีกว่าป่ะ
ถ่ายรูปกันดีกว่าถ่ายรูปกันดีกว่า
วันนี้ แบบหาย
โจทย์ก็คือนี่ดูจอดูความเก่าของจอ
โอ้โห
จอหลักคือเราไม่เห็นอะไรแล้วนะครับใช้เซนส์ล้วนๆ
มองไม่ออกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ได้ฮะ
เดี๋ยวเราดูรู้ได้ว่าเราได้แบบไหน
แล้วก็เข้าสู่ช่วงสปอนเซอร์ผ้าเย็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นี่นะคะไปใช้ได้ค่ะดีมาก
<laughs> ปิดโลโก้ก็จะมิดเลย
อันนี้เขาไม่จ่ายเขาไม่จ่าย
<laughs>
item สำหรับมาเดินเยาวราชและไม่มีพัดลม
ต้องมีครับ นี่คือ item ต้องเข้า
ใช่แล้ว
ทำอะไรครับเนี่ย
ก็เหงื่อไหลใครย้อยครับไปเอาผ้าเย็นมา
อ๋อ
ซับเหงื่อซะหน่อยฮะ โอ
เอาส้รุปเลยนะ คอนเทนต์คืออะไร
ตอนแรกจะถ่ายรูป
อ๋อเราจะถ่ายรูป
ไปไปมามา
จบที่ของ
ของกินครับผม
เต็มมือครับก็
เต็มครับเต็ม
โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไป
มาหาทาง
หาทางกลับ
ไปหารถจอดอยู่ที่ไหนไม่รู้
ปัญหาครับ จอดรถจำที่จอดรถไม่เคยได้ฮะ